แทคภรัณยูลั่นอยู่วงการ ยี่สิบ ปีเพิ่งเคยเห็นนักข่าวร้องไห้ให้ดารา ไม่สุดจริงอยู่ไม่ได้ กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอยู่ไม่น้อยค่ะสำหรับปมของนักข่าวช่องดังร่ำไห้กลางไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์ถูกดาราหนุ่มด่ากลางลานจอดรถหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จและบังเอิญได้เจอดาราหนุ่มที่ลานจอดรถเพราะจอดในชั้นเดียวกันด้วยความเป็นแฟนคลับและชื่นชอบมานานจึงได้เดินเข้าไปขอถ่ายรูปแต่กลับถูกดาราหนุ่มด่าหยาบโดยนักข่าวได้เล่าถึงเหตุการณ์ผ่านไลฟ์สดถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ร้องไห้ออกมาเพราะเป็นดาราที่ชื่นชอบมากไม่คิดว่าจะเจอกับเหตุการณ์นี้ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ล่าสุดทางหนุ่มแทคภรัณยูก็ได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมของตัวเองว่าอยู่วงการมาเกือบ ยี่สิบ ปีเพิ่งเคยเห็นนักข่าวร้องไห้ให้ดารา วงการนี้ไม่สุดจริงอยู่ไม่ได้นะพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้อีกด้วยว่านี่แหละวงการบันเทิงยินดีต้อนรับใจเขาใจเราไม่แน่จริง